ทุกคนมาอธิบาย ดีดัก สามหมื่น บาทแรกคืออะไร ยกตัวอย่างเช่น ถ้าสมมติว่าเราจ่ายเบี้ยประกันนะคะ อยู่ที่ สี่หมื่น บาทต่อปีค่ะ แต่ถ้าหากว่าเรามีการเคลมนอนโรงพยาบาลเป็นผู้ป่วยในขึ้นมาเนาะ ค่ารักษาครั้งนั้นเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งแสน บาท เราจะต้องจ่ายก่อน สามหมื่น บาทแรก ครั้งแรก ครั้งเดียวในรอบปีนั้นนะคะ ประกันก็จะจ่ายให้ เจ็ดหมื่น นะคะ ต่อมาถ้าสมมติว่าเรานอนโรงพยาบาลรอบที่สอง รอบที่สองเนี่ยนอนโรงพยาบาลไป ห้าหมื่น บาท รอบที่สองเราไม่ต้องจ่าย สามหมื่น บาทแรกแล้วนะคะ บริษัทประกันจะจ่ายให้เลย ห้าหมื่น เพราะฉะนั้นไม่ว่าบิลจะออกมา ห้าแสน หรือ สองล้านบาทก็ตาม คุณจ่ายแค่ ดีดัก สามหมื่น บาทแรก ต่อปีเท่านั้น ส่วนที่เหลือบริษัทประกันจ่ายให้ตามจริงทั้งหมดนะคะ แค่ครั้งแรกครั้งเดียวของการนอนโรงพยาบาลในรอบปีนั้น อย่างที่แจ้งไปว่า เอ่อ นอนโรงพยาบาลครั้งที่สอง ครั้งที่สาม ครั้งที่สี่ ไม่ว่าบิลจะออกมาเท่าไหร่ก็ตาม เราไม่ต้องจ่ายแล้ว สามหมื่น จ่ายแค่ครั้งแรกครั้งเดียวเท่านั้นค่ะ